กรรมเมตตา วจีกรรมเมตตา มโนกรรมเมตตา แล้วก็ตั้งใจเจริญสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนา พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติ กายคตานุสติ มรณานุสติ อุปสมานุสติ อนุสติ 10 มันเจริญกรรมฐาน 40 ดวง กสิณ 10 ดวง แล้วก็อสุภะ 10 ดวง อนุสติ 10 ดวง รวมกันทั้งหมดก็กรรมฐาน 40 นอกจากนั้นก็ให้เจริญภาวนา ปู่บุญชุ่มตอนนี้แหละ สมัยแต่ก่อนเป็นเณรน้อย อายุ 11 ขวบ อายุ 11 ขวบกับ 3 เดือนมาบวชเป็นเณร ตอนนี้อายุ 61 62 ปีเข้ามาแล้ว จะอยู่ไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้ สังขารมันไม่เที่ยง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีความดับไป สิ้นไป เสื่อมไป เป็นธรรมดา เราอย่าประมาทในชีวิต ให้หากำไรใส่ชีวิต รีบเร่งขวนขวาย กระทำบุญให้ทาน รักษาศีล เมตตาภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา ให้มีปัญญาสัมมาทิฏฐินำหน้า จะทำสิ่งใดต้องมีปัญญาสัมมาทิฏฐิ เป็นญาณสัมปยุต อย่าเป็นญาณวิปยุต ถ้าญาณวิปยุตแล้วไม่ประกอบด้วยญาณ ทำสิ่งใดก็ไม่ได้บุญได้กุศลเยอะ ให้มีปัญญาสัมมาทิฏฐินำหน้า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป